ดูพ่อไก่อีกตัวของผมนะครับตัวนี้หมานสุดๆครับตัวนี้ เป็นไก่สองเสียงขันสองจังหวะ ตัวนี้อายุเกือบสามปีแล้วครับ ตัวนี้เอาไปไว้ที่ บ้านลุงครับเอาไปให้ลูกลุง เขาต่อได้หลายครับแต่ตอนที่อยู่กับผมตอนหนุ่มๆผมก็ต่อได้สองตัวนะตัวนี้ อายุเกือบสามปีแล้ว เป็นไก่ที่ เสน่ห์แรงครับ ลูกไก่ตัวเมียนี่จะตามติดตลอดเลย ดูด้วยครับ ยาวจัด หงอน ดูใกล้ๆครับ ฮัลโหล ดูใกล้ ดูใกล้มานี่มานี่ ดิ้นดิ้นดิ้น ดูใกล้ครับ หงอนกดหน้ากดหลังตั้งเปิดเปิดครับดู ดูเกล็ดเกล็ด เกล็ดโล่งเลี้ยงสวยครับอกดำสนิท ไก่ไซส์เล็กนะครับแต่หมาน แต่ยืมลูกของลุงมาครับเอามาครอบกับตัวแม่นี่ครับ มันนี่ไม่ค่อยให้จับครับ มาแล้ว หน้าเขายังหล่ออ่ะ หน้ายังหล่อเลย นี่ครับ